สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าเด้อมื้อนี้มาเปิดปฏิทินก่อนถึงคริสต์มาสเช้าวันจันทร์
Bake T V.
ใช่เหรอ มาดูสิ
I. ขนม
อืม
โอ้
ไปไปโรงเรียนแปดโมงห้านาทีแล้ว ไปส่งเอ็มม่ากลับมาแล้วก็มาแต่งต้นคริสต์มาสแต่งพวกอ่าดาวพวกหน้าต่างต่อจ้ะพี่น้อง อ่าแม่เอ็มม่าจะมาพูดเรื่องอ่า julkalender ก็คือปฏิทินนะพี่น้องปะถ้าถ้าแปลเป็นไทยก็สิอาจจะประมาณปฏิทินจากปฏิทินเปิดเปิดของขวัญในวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่ของมันเขียนอยู่ในปฏิทินเนาะจ้ะนั่นละวันนี้แม่แม่จะมาบอกว่าทำทุกคนไหมเปิดทุกคนไหมเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีหรือเปล่าที่ต้องเปิดไอเปิดของขวัญวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่ธันวาคมอ่ะตอนนะพี่น้อง อันนี้จากที่แม่เอม่ารู้มาเด้อบางบางครอบครัวน่ะเขาก็จะให้ลูกเปิดสมมุติว่าอาจบางคนอาจจะเปิดอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งอาจจะเปิดวันจันทร์วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วแต่อาทิตย์หนึ่งให้เปิดครั้งหนึ่งแล้วก็แต่เขาก็จะเป็นของแบบว่าราคาใหญ่แน่ราคาหนักขึ้นมาสมมุติว่าเอมม่าเนี่ยเปิดทุกวันแต่อาจจะได้ขนมในราคาสิบยี่สิบสามสิบมันบอถ้าถ้าเกิดว่าวันไหนแบบแม่ใจดีหรือว่าเงินเดือนออกเสียก็จะให้เป็นตุ๊กตาตัวละสี่สิบห้าสิบก็แล้วแต่จ้ะแต่ว่าเพื่อนของเออแม่เอม่าน่ะเขาทำให้ลูกสาวเขาไอ้น้อยน่ะบางทีอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาสิให้เป็นของขวัญใหญ่ๆบางทีอาจจะเป็นก็ไม่ได้ใหญ่มากอาจจะเป็นราคาสี่ห้าร้อยเป็นเซ็ตเป็นเซ็ตเครื่องสำอางหรืออาจจะเป็นเสื้อผ้าราคาแพงที่ลูกต้องการนะพี่น้องเขาไม่ได้ให้ทุกวันเพราะว่าถ้าให้ทุกวันก็จะมันก็จะนักนะพี่น้องคันลูกอยากได้หลายๆก็เลยถามลูกว่าอยากได้แบบนี้หรือเอาจะจะเอาเป็นของของขวัญที่ชิ้นใหญ่หน่อยก็จะเปิดแค่อาทิตย์ละครั้งลูกเขาก็เอาจังสั้นอืม บัดนี้พี่ออยนี่คือการพี่ออยนี่ปีกายนี่แม่เอมากะให้เป็นประมาณว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่แล้วแต่เขาจะจัดนะพี่น้องอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งบางอาทิตย์แม่เอม่าก็ให้สองครั้งเพราะน้องบอกว่าแม่อาทิตย์นี้ขอเป็นของขวัญสองครั้งนะเขาก็จะเลือกเองได้พี่น้องว่าออยสิเอาอันนั้นออยสิเอาอันนี้แบบว่าเอาเป็นของขวัญให้เขาเขาจะเลือกเองว่าราคาเท่านั้นราคาเท่านี้งั้นขอออยขอเป็นอาทิตย์นี้สองครั้งนะขอเปิดเป็นวันศุกร์เขาก็ตามใจลูกพี่น้องเขาเออเพราะว่าเขาไปโรงเรียนวันศุกร์เขาจะเปิดตอนเช้าเขาก็จะไปให้มูเบิ้งถ่ายรูปไปให้เพื่อนดูว่านี่นะยูละครันนะก็คือเปิดของเปิดของขวัญวันนี้นะฉันได้ตรงนี้ที่เอาไปอ้างมูลไหมพี่น้องอืมแล้วถ้าเกิดว่าถามว่าเด็กต่ำกว่าสิบแปดใช่ไหมเออไม่ไม่ให้เกินสิบแปดใช่ไหมเขาเปิดเขาเปิดของขวัญได้วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ก็บอสเบิงไปด้วยจ้ะเพราะว่าแม่เอม่าเคยถามมูเขาบอกว่ามีบางครอบครัวแต่ส่วนน้อยส่วนน้อยมากๆคือลูกสาวลูกชายนี่อาจจะโตแล้วเลยสิบแปดปีแล้วอ่ะเออคือแบบว่าเลยแบบว่าบรรลุนิติภาวะแล้วแต่ว่าก็ยังเอาของขวัญให้ลูกคือเก่ากับมีพี่น้องเอาของขวัญที่เปิดวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ก็ให้ลูกทุกวันให้ลูกเปิดประมาณแบบว่าจะว่าโอ้ลูกกับบ่แมนนะพี่น้องก็คือเขาเขารักนะแล้วเขาก็อยากทำให้ลูกคือเป็นสิ่งอะไรที่เขาทำให้ได้แบบไม่เหนือบากว่าแรงสิเขาก็เฮ็ดให้เห็นไหมจ๊ะพี่น้องเออขนาดเลยสิบแปดปีอ่ะเขาก็ยังให้ของขวัญลูกเปิดทุกมื้อคือเก่าอันนี้เคยได้ยินหมู่เว้ามาด้วยจ้ะแต่ของแม่แอมม่าเนี่ย อาเอสเนี่ยลูกชายคนโตแม่แอมม่าหยุดหยุดให้ตั้งแต่คือเขาสิบแปดปีแล้วหลังสิบแปดปีแม่เอมม่ากับบ่เฮ็ดให้แล้วไม่ได้ให้เปิดทุกวันแล้วพี่น้องขี้คร้านว่าแม่นหยังเปลืองตังค์แล้วก็ขี้เกียจเลย <laughs> เพราะว่าคิดว่าเขาสิบแปดปีเขาก็อ่าเรียนไปด้วยก็ หารายได้นำนำได้แน่แล้วสิไม่ให้แม่รับผิดชอบกับบ่แม่นบ่ล่ะพี่น้องแต่ว่าลูกสาวคนกลางน้องออยเนี่ยสิบแปดปีแล้วสิบแปดปีปีนี้เดือนมกราเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ธันวาแล้วก็คือเขาเลยสิบแปดแล้วแต่เขาเลยบอกว่าออยขออีกปีนึงว่าซ่านพี่น้องขอขอปีเนี่ยขอปีนี้แหละอืมขอธันวาไอ้ของของคริสต์มาสปีเนี้ยเดือนธันวาปีนี้ว่าขออีกอีกอีกเดือนนึงว่าซั่นปีหน้าก็คือเจ็ดสิบเก้าปีก็บ่เอาแล้วว่าซั่น ก็จักสิว่าจะไดแม่เอมม่าก็ได้เพิ่นก็เลยว่านั่นแหละที่แม่เอมม่าเอาให้เบิ่งว่าที่ว่า อ่าเขาสั่งในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เนาะแต่ว่ามันก็ราคานี้ราคาเดียว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แต่เขาเขาก็จะมีของขวัญมาให้หนึ่งถึงยี่สิบสี่นั่นแหละจ้ะพี่น้องกับประมาณนั่นแหละนะจ๊ะก็มาว่าบันฟังเด้อเพราะว่ามีพี่แหม่มบอพี่แหม่มพี่แหม่มนี่แหละเขาถามมาเออพี่แหม่มเขาถามมาอ่ะเด็ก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 ต่ำกว่าสิบแปดใช่ไหมเข็มที่แบบว่าต้องให้ของขวัญวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่ทุกวันอาจารย์พี่แหม่มหนูก็มาตอบเลยเด้อ <laughs> นี่แหละแล้วก็มาว่าให้ทุกคนฟังน้ำด้วยจ้ะบางคนก็อาจจะสงสัยแต่เขาก็อาจจะไม่ได้ถามแบบไม่ได้พิมพ์ยาวอย่างกับมาว่าคนอื่นฟังน้ำเออ นั่นแหละจ้ะบัดนี้ตอนนี้หัน ยังไม่ได้สว่างมากเลยนี่พี่น้องคือสว่างเริ่มสว่างหน่อยนึงทั้งทั้งที่เก้าโมงหกนาทีแล้วมึงเนาะ เสียงเพลงมันจะใส่นี่ เก้าโมงหกนาทีแล้วเพราะอะไรหน้าหนาวนะพี่น้องหน้าหนาวนะจะสว่างช้าแต่มืดเร็วพี่น้องที่แม่มาทายให้เบิ่งนะสี่โมงเอ่อสี่โมงแลงก็เริ่มมืดแล้วอืมมาเบิ่งว่ามื้อนี้สิพากันสิพาเฮ็ดอีหยังแม่มาสิพาเฮ็ดอีหยังแหน่มื้อนี้วันจันทร์นี่พี่น้อง สิพาตกแต่งบ้านหรือเฮ็ดอีหยังมาเบิ่งเด้อ
Ødela så mye brune, vet du, for det.
วันนี้โซเฟียมาเล่นกับเอมม่า เอมม่าก็ไปเล่นกับผู้บ่าวเพิ่งกลับมา
Det kan minne meg raketter.
<laughs> โอ้เพื่อน เพื่อนเหรอ
Ja.
เพื่อนชื่ออะไร
Sebastian.
เอาว่าเป็น แฟนติ
Blitt verre, ja.
โอ้ยว่ามัน แฟนโอ้ขอโทษลูกขอโทษ
Så det er nok som har russen fått
อัน
nesten hundre tusen nordmenn.
ว่าไปเล่นกับเซบาสเตียนห้าโมงแลงแต่ว่าโซเฟียมาเล่นน้ำพอมันก็ได้ไปรับมาเมื่อกี้จ้ะ
Alt utstyret og
Isha.
Okej, okej.
เฟียนั่งตรงนี้ เฟีย
Dunkin.
นั่งตรงนี้ค่ะ เอ
Nei,
อ
Ja.
Vegard stoler ferdig.
Jan Tore, han kjære kledet til han så han i Bustigen.
Man sitter på pizza først.
เฟียนั่งตรงนี้ เฟียคนสวย เออ โอ้ยแต่มันติ่งดุเนาะคนงามนี่ นั่งให้ถ่ายสวยๆหน่อย โซเฟียดูป้าเข็มที่ดูที่มัดผมสิโอ้ยพี่น้องหันหลังมาดนๆหันหลังมาดนๆพี่น้องซานตาคลอส
Ja, det jeg så ikke.
แกซื้อให้มันเหรอกุ้ง
Jeg så bare
น่ารักดีอ่ะ
สี่สิบกว่ามั้ง
så det bare.
ขอหน่อยสี่สิบกว่าเพลงเนาะ
Jeg liker sånn.
รอมันลดคริสต์มาสปีหน้าค่อยใส่
ซื้อตรงข้างล่าง
เหรอ
Søskenbarn Frank
พี่ก็ เห็นนะตุ้มหูสร้อยคอที่เกี่ยวคริสต์มาสอารูพีขนาดอารูพีนะยังสี่สิบอะ
Frank Kåseth der.
Ferdig?
อาลูพินมันหมางาม
กุ้ง มันก็ไม่
ไปซื้อ
Frank han
งาม
ที่อะไรนะลิน เด็กกะอะไรนะ
Frank han Jan Tore er
อ๋อ
ที่ข้าง
inn
ลินเด็ก
ล่างลู
der.
เออ
สบีน่ะมัน
Frank er nå en spesiell han.
อืมผม สวย
มันนิ่ม มันมันก็จะหนูก็เลยซื้อ
Artig kar, Artig kar, da.
มันก็ใช้ได้หลายปีนะ
สวัสดีครับให้หน่อยแพทริกเอ
Ikke artig å være meieri,
Vi er ikke den.
อ เนี่ยโต มามันก็ไม่อยากใส่ให้เราแล้ว
Den er. Jeg har den og baby
แพท ริก
Da kan man ha
Yoda.
แพทริกครับสวัสดี
Hei.
ยูทูบป้าเข็ม
en Karlsvik, vet du.
Mami.
ยัง
En Frank.
Det er ikke det.
ของหนูอีกอันนึงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
Vi vet som ikke Frank, vet du.
สุยาญาติ
Vi prøver
กัน
ใช้ได้นี่อยู่นะ
å låse en Karlsvik fast, da.
อืมเออนักกุ้งกำลังทำให้ อ่า มาทำอะไรกันเนี่ยฮะมาเล่นกับพี่เอมม่าทำไมมาเล่น iPad เนาะเล่นกับพี่เอมม่านะ เด็กหน่อย เปิดไฟดาวก่อนกุ้งเออโซเฟีย เดี๋ยวนะอยู่ไหนเนาะนี่
Nei, jeg kjøpte den ikke, vet du.
อืม
Slapp du å betale den der overkjørte kilometeren. Hvis du levert den inn, vet du, for en Tesla, men du betalte førti tusen.
ดอกไม้ บานแล้ว
Og den ti tusen skade, det slapp du den halve, da. fem tusen. Det regner litt fast.
ไปสวัสดีลุงอูเวกเดินพลงามงามป้าเก็บโฟโต้
จะกลับบ้านแล้วเด็กน้อยจะกลับแล้ว
พาเทค
สวัสดีครับลุงเว หุ่นลุงเวทางหุ่น
พาติก
โน่นลุงเวทางโน้น
Katiga.
โอ้ย
Ah.
Æsj.
เอาก็หอมหน่อย
Bare forbi det slapp Kristiansand. Takk, Tore.
Yes, jeg vet.
สวัสดีค่ะลุงเว
Du gjør det her. Yeah, det er aua.
ก็ไข่ก็มันล้มแต่ตอนนั้น
โซเฟียกลับบ้านแล้วก็สิพากันห่อของขวัญต่อได้ปะนี่ เอ็มม่าอยากห่อให้ อันนี้ให้กระต่ายให้หนูบ่เอ็มม่าเนี่ยหญ้าแห้งจ้ะหญ้าแห้ง
Ha det bra. Takk for jobben.
อะไรเอ็มม่าห่อให้ไผ่อันนี้ลูก
ขอให้พี่เอ๊ะ
ห่อให้พี่เอ็ดจ้ะ สอยกับขนมสอยคอแบบวัยรุ่นผู้ชายนั่นล่ะ เป็นเงิน เงินของแม่เอ็มม่าจ้ะหมายถึงว่าเอ็มม่านี่ก็ต้องให้พี่เอสให้พี่ออยทุกปีจะทั้งวันเกิดทั้งคริสต์มาสเนาะ อืม แต่ว่าผูกริบบิ้นน่ะเอ็มม่าผูกบ่ทันได้เป็นแล้วเพิ่นว่าผูกเป็นแต่บ่งามเพิ่นเลยสิให้ แม่ผูกให้ว่าซั่นเนี่ยอันนี้ก็หญ้าหญ้าให้สัตว์เลี้ยงหญ้าแห้ง
อันนี้เหรอ
บอเนี่ยแม่เนี่ย
ไม่อันนี้อันนี้เหรอ
อันนั้นค่าอย่างนั้นเลยลูกถูกต้องแล้วค่ะ อืมติด
อาทิตย์คริสต์มาสแก
อืม
แต่มันจะทำอันนี้ก่อน
เออติดข้างๆแล้วเพราะว่านี่แม่จะได้ผูกริบบิ้นอยู่ อ้าวเขียน ถึงพี่เอสจากเอ็มม่ากูยูนโอกูนิโอนสุขสันต์วันคริสต์มาสและก็ปีใหม่ค่ะ บ้านรกมากเลยจ้ะพี่น้องเด้อเนี่ยยังประดับตกแต่งไม่ใช่อันนี้ก็เป็นกล่องของขวัญปลอมอันนี้ก็กล่องของขวัญปลอมจ้ะเนี่ยคือแม่เอ็มม่าจะห่อไว้ประดับใต้ต้นคริสต์มาสซื่อๆไม่มีอะไรเด้ออยู่ในนั้นสองกล่องนะ <laughs> อันนี้กล่องเปล่าเอาไว้ห่อ รกมาก อันนี้อยู่ห้องเอ็มม่าอาจารย์เดี๋ยวเพิ่นจะไปไว้ห้องเพิ่น ห้องเอ็มม่า สีชมพูป้าเพิ่นซื้อให้ปีกายปีก่อนนี่บ่ เหนื่อยแล้วลูก
Ja.
โอ้ยเขียนลายก็เมื่อยเว้ย
มาจำทรีก็เป็นไง
เออทำสามกล่องแล้วเหรอของขวัญก็ได้เหนื่อยว่าสั่น ห่อของขวัญก็ได้มือละนิดละหน่อยได้จ้ะพี่น้อง <laughs> ยามซื้อมาก็ห่อห่อห่อเธอเดียวกะ เมื่อยข้านปวดหลังปวดเอวแก่แล้วเนาะอืมนั่นแหละอัน มื้อนี้กะเอ่อ ของขวัญนะที่ที่ที่จะบอกได้จ้ะของขวัญ อาเอสนะลูกชายคนใหญ่แม่เอมม่านะให้ไปนานแล้วให้ตั้งแต่ก่อน ก่อนที่จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนล้อรถนะพี่น้องล้อรถหน้าหนาวนะเนาะอืมให้เท่าใดมันบ่ เขาขอเพราะว่ารถรถพีเอสนะซื้อไม่แพงแค่สามหมื่นแต่ว่าคุณต้องซื้อล้อรถของหน้าหนาวเอานะแม่พี่น้องมันก็เลยถือเออปกติก็ที่สามหมื่นกว่าสี่สี่หมื่นกว่าพุ่นละวันนี้เพิ่นก็เลยเว้าก็พอเพิ่นว่าขอให้ออกซอยเพิ่นครึ่งหนึ่งแล้วล้อล้อรถสี่ล้อนะมันก็ต้องสี่ล้ออยู่แล้วนะพี่น้องรถมันบ่ อ่าราคาแปดพันพี่น้องแปดพันโคนเพิ่นก็เลยว่าให้พ่อออกช่วยสี่พันพอดีก็เลยแม่เอมม่าก็ออกสองพัน อันพ่อเอมม่าก็ออกสองพันเนี่ยพี่น้องก็เลยให้ลูกชายไปแล้วเด้อพี่น้องมันก็ส่วนมากถ้าเขาโตเขาใหญ่แล้วส่วนมากเขาก็จะไม่ได้เอาอะไรจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กก็จ๊อกแจ๊กนะพี่น้องคือเขาอยากได้อะไรเขาก็บอกแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันหนักเกินพ่อแม่ให้ไม่ได้ก็จะช่วยหน่อยเดียวอย่างอย่างนี้เลยจ้ะเท่ากับว่าแม่เอมม่านะซอยพีเอสนะสองพันเขาไม่เห็นหนูเลยหนูนั่งเลยดี
แม่ ทำไม <coughs> ทำไมเอมม่าไม่ตื่น klokka akkurat sju?
อืมอยากตื่นเจ็ดโมงเหรอ
Ja, akkurat.
จะได้เห็นยัง
Emmaจะ เอมม่าจะ <laughs> เล่นโทรศัพท์อีก
ว้า อยากเล่นโทรศัพท์ดุนไหมพี่น้องตอนเช้าอ่ะเป็นยังก็บ่ตื่นเจ็ดโมงที่จริงแม่เอม่าก็ตั้งเวลาเจ็ดโมงเลยพี่น้องแต่ว่าก็รับต่อเจ็ดโมงครึ่งฉันตื่นสิแม่เพิ่นเลยว่าคือบ่ตื่นแบบเจ็ดโมงพอดีเลยว่าซั่นเออนั่นแหละก็เป็นว่าออกให้ลูกก็ประมาณ แปดพัน บาทเนาะอ่าคุณสาก็ออกให้อาเอกก็ประมาณ แปดพัน บาทแต่ว่ามาเบิ่งเด้อบัดนี้ว่าน้องออยกับเอมม่าเนี่ยสิได้อันนี้เป็นของคริสต์มาสแต่ว่าของลูกชายคนโตตกลงให้ประมาณให้ตั้งแต่ ให้ตั้งแต่เดือนเดือนนี้เดือนธันวาเนาะให้ตั้งแต่ประมาณ ต้นเดือนพฤศจิกายนบอกพี่น้องที่ว่าเปลี่ยนล้อรถอ่าของหน้าหนาวเนี่ยแหมนั่นได้ใจคลิปนี้ก็พอสำเร็จเลยนะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจหลายๆสุผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแม่เอมม่าด้วยจ้า ลาคลิปลูก
บายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บายบาย บายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บายบาย บายบาย สวัสดี
เอาคือเบาๆอีหยังแน่
โอเคละ
อย่าอ้อแอแม่
สวัสดีค่ะบายบาย มาพบกับพ่อกับแม่มาคิดมาดุจ้ะ ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่หนูนะคะ บายบาย สวัสดี
สวัสดีจ้า
ค่ะ
บ๊ายบาย อืมสวัสดีงามเลย